สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับ minecraft ตอนที่2นะครับ วันนี้เราจะ ลงเหมืองแรกกันนะครับ ลุยเหมือง ผมว่าผมจะขุดตรงข้างบ้านนี่แหละครับ ไม่ไปขุดตรงดันเจียนหรอกครับ เดี๋ยวขอทำกำแพงก่อนนะครับ กำแพงบ้าน เดี๋ยวพวก creeper มันจะเข้ามาในบ้านเรานะฮะ ทำกำแพงบ้านกั้นไว้นะครับผม เฮ้ยใครยิงธนู หลบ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  อะจ๊ะอ๋อ อุ้ย เดี๋ยว ฟันแสกหน้าฟันแสกหน้า ได้กระดูกมาครับ โอเคครับทำรั้วอ้าว ลงไปอยู่อะไรข้างล่างเรา โอเคครับอ้าวเสร็จไปแค่นี้เดียวอ้าวดูสิครับธนูบัก ธนูลอยได้ฮะ เดี๋ยวเราจะทำการขุดดินนะฮะ อ้าวนี่ไงที่เราขุดเมื่อกี้นะ โอเคครับโอ้โหมีถ่านเยอะแยะมากมายเลย ขุดถ่านก่อนแล้วกันฮะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคบเพลิงเลยเดี๋ยวเราจะทำคบเพลิงกันครับเพราะลงเหมืองมันต้องใช้ไฟนะครับเพราะมันมืดมาก เดี๋ยวผมขอ ขุดถ่านก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับได้ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะฮะ มันก็น่าจะเยอะพอแล้วนะครับเพราะไม่ได้ปักอะไรมากมาย โอเคครับเดี๋ยวเราจะลงไปกันต่อเลย เห็นว่าจะเริ่มมืดแล้วนะ รู้สึกว่าผมจะขุดไว้ลึกอยู่นะ แถวๆเนี้ย ขุดเหมืองแร่นะครับขุดเป็นขั้นบันไดฮะเวลาขึ้นจะได้ขึ้นสะดวกนะครับ ถ้าขุดอ้าว ไฟดับ กำเบย ถ้าขุดนะครับถ้าขุดแบบ เอ้า เฮ้ย ถ้าขุดนะครับถ้าขุดแบบ ขุดลงไปเรื่อยๆไม่ทำเป็นขั้นนะครับก็จะขึ้นลำบากครับต้องมาต่อบล็อกขึ้นอีกครับยุ่งยาก ขุดแบบนี้มันจะง่ายกว่านะครับผม ขุดแป๊บเดียวก็เริ่มมืดแล้วนะ ต้องปักไฟสูงๆหน่อยครับ เดี๋ยว ไปโดนนะฮะ ขุดอันนี้ให้พังก่อนครับ เอาพวกไม้ให้พังก่อนค่อยไปใช้พวกหินนะครับ อีกทีเดียวก็น่าจะพังแล้วฮะ เอา เจอดินนะ โอเค เอาเจอถ่านอีกแล้วนะครับผมโชคดีมาก รู้สึกว่าจะไม่ถึงชั้นใต้ดินสักทีนะครับผม เอาเจอเหล็ก ทำการขุดเหล็กนะครับ เหล็กทำได้หลายอย่างมากครับ ทำได้ทั้งที่ขุดดาบชุดเกราะหมวกเครื่องแต่งกายอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ทำพวกดาบพวกพลั่วพวก ที่ใช้ขุดใช้ฟันได้เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้เหล็กมีทั้งหมด8อันแล้วนะครับ ก็น่าจะเยอะพอสมควรอยู่นะ เราต้องขุดลึกลงไปกว่านี้นะครับ ยังไม่เจอถ้ำหรือดันเจี้ยนเลยนะ แย่มากเลย ขุดตรงนี้ ก็นี่น่าจะอยู่ใต้ทะเลแล้วนะครับผม ใต้น้ำนั่นเอง เอ้า เจอดินอีกแล้ว โอ้ เจอทองนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ทองต้องใช้เหล็กขุดนะฮะ เพราะฉะนั้นเรา ต้อง คราฟแบบกระทันหันนะฮะ โดยการทำกล่องคราฟตรงนี้เลย แล้วก็ ทำเตาเผานะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ขุดตรงนี้ทีหนึ่งครับ ให้เป็นช่องว่างแล้วก็ เอาเหล็กมาเผานะครับ เนี่ย สักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ มันก็จะ นี่เดี๋ยวมันก็จะได้ เหล็ก อีกรูปแบบหนึ่งครับ เหล็กที่เผาเรียบร้อยแล้ว นี่ ได้เหล็กมาแล้วนะ รออีกแป๊บหนึ่งนะ เผาแค่3อันพอนะฮะ เพราะว่าจะทำพวกขุดนะครับ พอแล้วนะครับผม ส่วนอันนี้ก็ ขุดนะฮะ เดี๋ยวลืมไปต้องคราฟอยู่ ลืมคราฟนะฮะ เอ้าไม่มีสติ๊กอีกเอ้ย โอเคได้สติ๊กแล้วนะฮะ ก็ทำเอามาวางตรงนี้นะครับ เอ้าเกินไปอันหนึ่งช่างมัน เอ้า โอเคครับ นี่ได้ที่ขุดแล้วนะครับ ความทนทานสูงนะครับ อ้าวทอง เจอทองเป็นจำนวนมากนะครับ คุ้มมากเลย อ้าวตรงนี้ก็มีทองนะ โอเคเยี่ยมไปเลย ตรงนี้มีฐานเยอะฮะ พอแล้วนะ ขุดลงไปเรื่อยๆอีกฮะ กล่องเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เฮ้ย ผมว่าเอาไปด้วยดีกว่า เผื่อจำเป็นต้องใช้อะ ขี้เกียจ ลงมาเอานะครับผม เจอ redstone นะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ redstone เขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้นะ redstone หรือเปล่าถูกแล้ว น่าจะถูกแล้วนะ ที่ขุด โอ้ เยี่ยม อันนี้ถ้าเอามาทำชนวนได้นะ กำ เกินไปขั้นหนึ่งนะ เจอ redstone อีกแล้ว เรียบร้อย ได้มาเยอะมากฮะ เจอ redstone นี่แสดงว่าอยู่ลึกมากแล้วนะครับผม ใกล้ชั้นใต้ดินแล้วนะ เห็นไหม สุดแล้วฮะ มันไม่มีอะไรฮะ ต้องไปหาที่อื่นขุดต่อนะครับผม part นี้ถ้าจะยาวนะครับผม อึ๊บ อึ๊บ กระโดดนะครับ เห็นแล้ว เห็นชั้นบนละ แล้วก็ไม่ได้ลึกอะไรมากนะ ตรงนี้ขุดไว้อย่างนี้ โอเค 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 อ้าว ต้นไม้โตแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขุดที่อื่นนะครับ แต่ตอนนี้มันจะค่ำแล้วนะครับ ทำไงดี ทำไงดี เฮ้ย แมว แต่ไม่มีปลานะครับ ช่างมัน เดี๋ยวเราจะไปหาดันเจี้ยนตรงอื่นนะฮะ เราต้องรีบ ซอมบี้มันเริ่มจะเกิดกันแล้วนะครับผม ต้องรีบลุยป่าไป ออกกินเนื้อก่อนนะฮะ เดี๋ยวก่อน ถ้าเราจะลุยตอนกลางคืนนะฮะ เราต้องทำชุดเกราะก่อนนะครับผม โอเคครับ รอนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำชุดเกราะนะครับ สำหรับ ใช้ ลุยซอมบี้นะครับ เตาเผามี2อันก็วางไป2อันเลยครับ กล่องคราฟ อันนี้ก็ ใช้เผาเหล็กอยู่ไหนวะ อ๋อ ใช้เผาเหล็กนะฮะ อ้าว เกินไปอันหนึ่งช่างมันครับ ดาดีดาดา โอ้โห มายืนรอหน้าบ้านเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทางอื่นนะ หรือว่าเราจะรอให้เช้าดีเนี่ย แต่มันก็ไม่ hardcore เนี่ยฮะ ต้องไปตอนคืนนะ มันไม่ hardcore เลยฮะ ถ้าไปขุดตอนเช้าเนี่ย มันจะน่าเบื่อมากเลย เพราะฉะนั้น เราต้องไปขุดตอนกลางคืนนะฮะ ทำหมวกนะ เฮ้ย เกินไปอันหนึ่ง งั้นทำให้นี่แล้วกัน กางเกงก็ไม่ได้อีก ทำเสื้อดีกว่า เสื้อน่าจะไม่ได้นะ เห็นไหม มีอะไรบ้างวะ มีกางเกง หมวก เดี๋ยวขอดูก่อนนะ กางเกง หมวก รองเท้า ทำรองเท้า เฮ้ย ทำหมวกดีกว่า เฮ้ย ทำอะไร ทำรองเท้า ทำหมวก ทำรองเท้า ทำหมวก ช่างมัน ทำหมวกนะครับ นี่ลองมาต่อกันมันจะได้เปล่าไม่ได้นะ ได้แล้วโอเค เหล็กที่เหลือก็เก็บไว้นะ ดูครับมันจะมีเกาะโผล่มานิดหน่อยนะ ของที่สำคัญก็เก็บไว้นะ ของที่ไม่ได้ใช้ก็ต้องเก็บไว้เหมือนกันนะครับผม นอกนั้นก็น่าจะใช้อยู่นะ โอเค ไปได้ ลุย แต่งตัวตลกมากเลยเรา โอ้ฝั่งนั้นมี creeper อยู่4ตัวนะครับผม ถ้าเกิดเราวิ่งเข้าไปมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราก็ไม่รู้นะครับผม อ๋อ มาถึงฝั่งแล้ว ปลอดภัยเป็น 1% นะครับผม ขอบอกว่า 1% เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันยังมืดอยู่มันก็ไม่มีอะไรปลอดภัยนะครับ สรามนะครับ น่าจะโชคร้ายที่สุดในวันนี้แล้ว สเกลตันนะ เห็นเราแล้วนะครับ เฮ้ยตรงนั้นมีถ้ำอยู่หรือเปล่าไม่ใช่ละมี creeper นะครับผม วันนั้นผมจำได้ผมเจอถ้ำแถวนี้นะ โอ้มีแกะด้วย เราจะไป เอาขนแกะกันดีกว่าครับผม creeper ใจเย็น แกะขอขนนะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะเว้ย อยู่ในที่ลงแล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลยเอ้ยเจอ dungeon แล้ว โอ้ Enderman เจอถ้ำแล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลย ทำไมมันไม่ระเบิด เข้ามาเข้ามา เข้ามา เข้ามา เข้ามาโอ้โหไก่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 มากเลยอ่ะ ได้เวลได้เวล เจอ Enderman นะครับเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ถ้ามันไม่ยุ่งกับเราเราก็จะสั่งสอนมันนะครับ แมงมุมอีกแล้วเหรอแมงมุมเหรอแมงมุมเหรอ แมงมุมเหรอแมงมุมเหรอ เมื่อกี้เห็นแกะนะครับนั่นไง แก หยุดยิงได้แล้ว แก อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันบอกแกแล้วไง โอ้โห ยิงเหรอยิงทำไมยิงทำไมไปทำอะไรให้ฮะยิงทำไม โอเคครับ กินเนื้อก่อนครับเลือดไม่เพิ่มเลย ตอนนี้เราก็ได้เรือแกะมาแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับไปที่บ้านกันนะครับ เพื่อทำที่นอนเราจะได้มันจะได้เช้าๆนะครับ เห็นบ้านเราอยู่ไกลมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเฮ้ยคุณเห็นอะไรไหมครับคุณเห็นเหมือนผมไหม สเกลตันใส่หมวกทองครับ เดี๋ยวนี้พวกมือมีการอัปเกรดตัวเองมาก โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำให้มันไปถึงเร็วๆนะครับโดยการ ทำเรือนะครับผมฉลาดไหมอ๋อเรื่องแค่นี้ใครก็รู้ ไปเลย ว้า โอ้ย ทำลายธรรมชาติ เอ้ยแกมายืนทำอะไรหน้าบ้านฉันวะ โอเคเรือพัง แกไม่ต้องมายุ่งกับบ้านฉัน ไป โอเคครับ ขนแกะเอามา เฮ้ย เฮ้ยทำไมมีแค่2อัน ขนแกะมี2อัน อีบ้าเอ้ย ต้องไปใหม่อีกแล้วเนี่ย เสียงสลามดังมากเลย ดาบพังแล้ว แก มันจะมายุ่งกับบ้านเรามันจะเช้าแล้วมันจะเช้าแล้วโอเค เย็นๆไมเคิล เฮ้ยอย่า นะ นายไม่หยุดแล้วก็ฉันจะ ตีนายแบบนี้แล้วนายก็ตาย ขอเตือนไว้ก่อนอย่ายุ่งกับบ้านของฉัน เราเตรียมจะข้ามฝั่งแล้วนะครับ สิ่งที่ไม่จำเป็นก็เก็บเอาไว้นะครับสิ่งที่จำเป็นก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับ หมายถึงเอาอันที่ได้ใช้เอาไปอันที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้นะ ลูกธนูเก็บไว้ครับเผื่อมีธนูเราจะได้เอาไว้ยิงนะ เรียบร้อย ไม่มีใครละมีแต่สเกลตันงี่เง่า มันจะมายิงอีก เดี๋ยวเรือก็พังหรอกไอ้บ้า เอ้า ตกเรือ สวยแล้วพวกแกพวกแก พวกแกแท้ๆจะฆ่าแก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง3 นาทีเดี๋ยวฉันจะฆ่าแก เอ้ยผมว่าผมจะตายแล้วล่ะ แกหยุดยิงได้แล้ว พระอาทิตย์จ๋ารีบๆเช้า ไอ้บ้าเอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วแกยังจะอยู่อีกเหรอหน้าด้านเป็นบ้าเลย รู้สึกว่าสเกลตันตัวนี้มันจะแม่นมากเลย แกอย่าอยู่เลยวิ่งแบบซิกแซกยิงไม่โดนสิยิงไม่โดนนะสิ ฉันไม่ยุ่งกับแกละ เจ็บ ซุ่มนะ โหมันยังตามอยู่นะ เมื่อไหร่มึงจะตายวะเนี่ย ผมว่าผมเข้าบ้านดีกว่า แบะแบะ ในที่สุดเราก็ไม่ได้ลงดันเจียนนะครับ มันยังไม่ไปอีกนะ หน้าด้านหน้าโทนจริงๆเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ ไปเลย ไปสิ ไปสิ อ๋อ ติดนะช่างมัน เอาพัง ไอ้บ้าฉันไปนั่งเรือแล้ว เอาละครับในที่สุดผมก็มาถึงฝั่งแล้วนะครับทีนี้เราจะลงไปยังไง นะครับโอ้โห เราต้องไปดูความสูงของมันก่อนนะครับ ลงไปตรงนี้ก็ต้อง เสียงอะไรเสียงอะไร ลามเหรอ อย่าอยู่เลย อย่าอยู่เลยอย่าอยู่เลย ผมคิดอะไรออกแล้วฮะ นี่ไง ไปเลย ดูสิน้ำไปถึงไหน โอ้น้ำถึงข้างล่างเลยนะเราก็สไลเดอร์ไปนะฮะ ยืดหน้าไปหายใจนะ เป็นไงเป็นไงฉลาดไหม ฉลาดไหม อ้าวสวัสดีไก่อ้าวเฮ้ยทำไมที่นี่มันแคบ ทำไมมันแคบจังเลย ตายซะ ไก่น้อย เราเจอเหล็กแล้วนะครับ รู้สึกว่าดันเจียนนี่มันจะแคบนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับ ผมเจอเหล็กครับก็ถือว่าคุ้มค่าที่ลงมา ได้เหล็กเยอะ ได้เหล็กเยอะนะฮะ เหล็ก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันแล้วนะครับ ลงมาแป๊บเดียวเท่านั้น เราจะเก็บแร่นะฮะ ทุลักทุเลมากครับ กว่าจะขึ้นมาได้ครับผม แถวนี้แมวเยอะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาดันเจี้ยนต่อไปกันเลยนะครับ แมวเยอะแต่ไม่มีปลานะ เดี๋ยวรอเจอแมงมุมก่อนครับ เดี๋ยว เอาใยมาทำเบ็ด ตอนนี้สลามก็เยอะเหมือนกันนะ รู้สึกเวอร์ชั่นใหม่นี่ตัวแปลกๆที่ไม่ค่อยเจอมันจะมาเยอะนะฮะ อย่างเช่นแมวสลามอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยเจอนะฮะ เวอร์ชั่นเก่าๆหายาก อันนี้มันมาเยอะมากเลยนะครับ เจอบ่อยด้วย แถวนี้ไม่มีดันเจียนหรือไง มาไกลไม่ได้ครับ เดี๋ยวกลับไม่ถูกทางนะครับ ดูสิเอาเนื้ออะไรมาบ้าง อ๋อ เนื้อไก่ เนื้อหมูนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่เนื้อหมู เนื้อวัว ฆ่าไก่นะครับ ก็ต้องเอาไข่มาทำให้ไก่เกิดนะครับ เพื่อทดแทน สิ่งที่เราทำไปนะครับ โอ้ เจอดันเจียนแล้วนะครับ นี่ อ้าว ไก่ไม่เกิดนะ อ้าว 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 รีบๆโตนะเจ้าไก่น้อย ฉันจะได้มากินแกอีก เราก็ต้องใช้วิธีเดิมนะครับ ถึงแม้ว่า เราจะ ลงไปแล้วไม่ค่อยเจออะไรก็ตาม แต่ผมรู้สึกว่าดันเจียนนี้มันจะลึกนะฮะ น้ำมาไม่ถึง กำน้ำมาไม่ถึงนะฮะ โอ้โห เอาไงดีล่ะทีนี้ โดดลงไปก็ไม่ได้นะ อ๋อ อย่างนี้ เดี๋ยวใช้ดินนะ อ้าว ดิน ดินของฉัน มีค้างคาวด้วยนะฮะ รู้สึกจะมี รางรถไฟนะครับผม ถึงเวลาผจญภัยกันแล้ว โอเคครับ ได้เหล็กเยอะมากนะครับ ผมกลัวอย่างเดียวครับ กลัวตายครับ ของหายหมดชิบหายเลยครับงานนี้ โอ้ เจอรางรถไฟ แล้วก็ได้ยินเสียงที่ไม่พึงประสงค์นะครับ โอเค ปักไฟก่อนครับ อ้าว ตรงนั้นมีกล่องอะไรด้วยฮะ ไปดู โอ๊ย โอ้โห ถึงจะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ ก็ของฟรีนะฮะ วันนี้จะซอมบี้ จะสั่งสอนแก ขออย่างเดียวครับอย่าเจอ Enderman นะ เราต้องปักไฟก่อนครับ Creeper ไอ้บ้า เบิ่มโคตรแรงฮะระเบิดแค่ชิ้นเดียว2ชิ้นเอง อ๋อเสียง เดี๋ยวเราจะขุด ตรงนี้ก่อนนะ จะซอมบี้มาทำอะไรตรงนี้ เล่นน้ำสงกรานต์เลย ไม่มีใครเล่นด้วยนะ อ้าวข้างล่างนั่น มันมีที่ให้ไปอยู่นะอ้าวซอมบี้อีกแล้ว มันอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเจอกล่องอีกแล้ว อ้าวซอมบี้ ทีนี้เป็นซอมบี้ชาวบ้านนะ ระเบิดดิ ทำไมไม่ระเบิดอ่ะ สวยแล้วติดใจแมงมุมสวยแล้ว เกือบไปแล้วนะ ติดใจแมงมุม ใครยิงโอ้ทองทั้งตัวมึงอึดเหรอมึงอึดเหรอมึงอึดเหรอ มึงอึดใช่ไหมอึดใช่ไหม รู้สึกว่าจะไม่ได้ชุดเลยนะเจ็บมากเลย ลงมาทำไมวะเนี่ย อย่าให้มันมืดนะครับอย่าให้มันมืดมาก เดี๋ยวซอมบี้จะเกิดเยอะ โอ้เพชร โอ้ my god เจอเหล็กอีกแล้ว เยี่ยมเลยนะครับผม เดี๋ยว part หน้าเราจะมาลง dungeon กันต่อนะครับ part นี้เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนนะครับ กลับบ้านก่อนนะครับอ้าวทางกลับอยู่ตรงไหนวะเนี่ย หาทางกลับไม่เจอนะครับ อ๋อทางกลับ ทางไหนวะ เกือบไปแล้ว ขอขุดเหล็กกันแล้วกัน ความโลภไม่มีที่ตินะฮะ โอเค หาทางขึ้นนะฮะ จำทางขึ้นไม่ได้นะ อ๋อข้างบนนั่นไง กูลงมายังไงวะเนี่ยอ๋อลงมาทางรางนี่นะ โอเค โอเค ขึ้นมาได้แล้วนะฮะ แล้วเจอกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเราเจอกัน part หน้านะครับ part นี้เดี๋ยวขอ ตัดไปก่อนนะ เจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับผม